แล้วก็ ไม่มีอะไรนะครับมีแค่ ทิศ ทิศคนหนึ่งผมไม่ได้เป็นพระนะผมไม่ได้เป็นทิศแล้วกันนะ นะไปแถลงข่าว นะโอ้โหนี่แบบสุดยอดเลยนะ เขาบอกว่าการที่ คนไปทำร้ายไปตบปากทนายธรรมราชเนี่ยเหมือนตบ นะ ตบหัวใจชาวพุทธ ขนลุกเลยอะ ไปเอาอะไรมาคิดอะ กูก็เป็นคนพุทธนะมึง <laughs> กูอะนับ นับถือศาสนาพุทธเลยแหละนะ กูยังไม่รู้สึกเลย โอ้โธ เขินนะ เขินอะ บ่อวินหนาวค่ะมีฝนด้วยนะ สีหน้ายังจริงๆตกใจเลยอะบอกว่าการทำร้ายธรรมราชเนี่ยเนาะ ในการตบเนี่ยเนาะเหมือนแบบ <laughs> เหมือนตบใจคนพุทธนะทนายธรรมราชจะคุยกับอาจารย์เบียร์นะพี่เดียจะคุยกับเขาเรื่องอะไรเขาให้คุยเหรอ เขาให้คุยเหรอพี่พอลี่ สวัสดีค่ะพี่หน่อย ถ้าเอาชีวิตเขาคิดหนึ่งล้าน <laughs> เออ ก็พวกมันด่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันอะไรกันเนี่ย ก็มันพวกเดียวกันอ๋อ นะพี่เป็นยักษ์บอกว่าธรรมราชกับพุทธนับถือคนละแบบนะบ่อวินหนาวมากเนาะ พี่พีพีสวัสดีค่ะ พี่หายไปไหนมาโอ้เขาปิวไปสามวันนะครับพี่เนาะ นะ คุยคุยอ๋อเหรอ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่จะมาบอกว่าการทำร้ายทนายธรรมราชเหมือนตบหัวใจคนพุทธเนี่ยแบบ ตลก ทนายพัฒน์จะจับมาคุยอ๋อนะ สวัสดีค่ะนะพี่เปียวจ๋าสวัสดีจ้ะนะ พี่นิกรสวัสดีครับ ตอนฟังยัง คิด ลุงเขาพูดอะไร <laughs> เขาไม่ใช่ลุง แหมไม่เห็นเครื่องแบบเขาเหรอ ใส่เครื่องแบบซะขนาดนั้น นะช่วงนี้ทนายมาแรงพระมาแรงนะพระบางรูปก็สายเปรเป็นไงล่ะนี่ ศึกแล้วจ้า พี่หนิงสวัสดีค่ะศึกแล้วจ้า ตบปากมาสมควร <laughs> พี่วิสิตสวัสดีครับนะพี่วันค่ะปากไม่แดงเลยวันนี้อ่ะปากไม่แดงอ่ะปากไม่แดงนี่ลิปสติกจะเสร็จแล้วนะ แล้วคุณผู้ชายไม่ต้องห่วงนะตอนนี้หน้าหนาว นะ นะเวลาทาลิปสติกเดียนะสำหรับผู้ชายทุกคนหรือผู้หญิงทุกคนคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะโดนตบปากนะเพราะมันกันปากแตก นะมันกันปากแตก นะ อืมนิดหนึ่ง ใครสึกครับไม่ทันมิกนกถามเป็นพระรูปหนึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดอยู่วัดดังวัดหนึ่งซึ่งล่าสุดกฐินได้เก้าสิบกว่าล้าน นะ นะ อ่าไม่มีสัมพันธ์สวัสดิ์ กับสีกาท่านหนึ่งซึ่ง ไม่ธรรมดานะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะ นะ พระมาแรงทนายมาแรง นะเรื่องนี้นะทนายมาแรงก็เป็นทนายแบบอักษรย่อต่อเต่าทั้งคู่เลยนะมาแรงมาแรง นะ คือ ผมไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกว่าการที่ทนายธรรมราช จะไปคุยกับ อาจารย์เบียร์แล้วจะเป็นเรื่องที่แบบ ผมรู้สึกตื่นเต้นผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะ นะ ปากแดงแรงต้องแม่ <laughs> นะจริงๆผมไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรนะเพราะว่า ผมก็เฉยๆอ่ะ นะ คือ ผมไม่ได้สนใจในการที่เขาจะพูดคุยกัน ผมสนใจในพฤติกรรมหลังการพูดคุยมากกว่า พฤติกรรมสำคัญกว่านะ คำพูดอาจจะเป็นนายเราแต่ถ้าเกิดพฤติกรรมยังคงเหมือนเดิมก็เท่านั้นแหละไม่เห็นมีอะไรที่มันแบบ มันมันมันจะ ตื่นเต้นอะไรเลยเพราะโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้วนะ จริงๆผมไม่ได้ให้ค่าอยู่แล้วแล้วก็ ผมว่า ก่อนที่จะไป อ่าคุยกับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยนะ ออกมาเคลียร์ตัวเองเรื่องเกี่ยวกับการที่ไปวิพากษ์วิจารณ์หรือลงภาพเกี่ยวกับศาสนาอิสลามก่อนดีกว่าไหม ผมว่าอันนี้มันรุนแรงกว่านะ ตาเหลืองตาไม่ได้เหลืองแต่น่าจะเป็นติวเตอร์ น่าจะเป็นติวเตอร์พี่พี่น้องผมไม่กินยาเยอะมากสินแสอาสินแสก็มาแรงนะใส่นาฬิกาดิชาร์ดมิลทั้งนั้นเลยนะ นะ เอาเอาผมพูดตามเนื้อผ้านะเพราะว่าตอนนี้ทางคนที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาไม่พอใจแบบรุนแรงนะกับพฤติกรรมของทนายท่านนี้นะแล้วเมื่อวานเนี่ย ที่ต้นอ้อนะครับกับอี้แทนคุณเนี่ยไปแถลงข่าวที่กองปราบก็ได้พาผู้เสียหายนะครับที่เคยให้ทนายท่านหนึ่งนะครับ ทำคดีแล้วก็มีการ ชักชวน ว่าถ้าเกิดอยากจะ ได้เงินก็เอารถไปจำนำที่ญาติตัวเองเพื่อตัวเองจะได้เงินค่าทนายด้วยนะครับ นะ จนปัจจุบันเนี้ย นะครับ ไฟแนนซ์รถ ตามไม่เท่าไหร่ นะครับขอบพระคุณมากครับพี่แสงดาวพี่หนึ่งเดียวนะไฟแนนซ์รถตามไม่เท่าไหร่กรมบังคับคดี นะครับก็ ยึดบ้านเรียบร้อยนะครับ สวัสดีเพื่อนสวัสดีจ้านะน่าจะเป็นไออันนี้จะเป็นไอแจ็คป่ะน่าจะเป็นแจ็คเนอะ พี่ปูโมบายสวัสดีค่ะนะ กรรมคือการกระทำนะแก้ตัวไม่ขึ้นภาพมันฟ้องนะทนวย พี่นิสวัสดีค่ะนะพี่เจี๊ยบสวัสดีครับนะคือเปิดมาตอนเช้าพอเรามาพูดเรื่องนี้มันก็ชัดเจนนะนะแจ็คใช่ไหมเออสวัสดีเพื่อนนะ คือเดีย พยายามมองหลายๆมุมหลายๆแง่นะ ผมรู้สึกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่น่ามีแค่สองเคสนี้เคสแรกเนี่ยเป็นเคสมอเตอร์ไซค์เคสนี้เป็นเคสรถกระบะนะครับแล้วก็เหมือนกันครับดูจากโซเชียลแล้วก็ ดูแล้ว นะชอบแสดง นะโปรไฟล์ว่าตัวเองเนี่ยมีความรู้ นะครับชนะคดีนู่นคดีนี่นะครับสุดท้ายก็ เนี่ย ผมเชื่อว่ายังมีอีกนะครับที่เคยโดนทนายท่านเนี้ยนะครับทำในรูปแบบนี้ พี่นุตาสวัสดีค่ะนะเหมือนไอ้สินแส นะครับสินแสรู้สึกว่าวันนี้นะครับนักข่าวน่าจะอยู่ที่ สระบุรีกันเยอะนะนี่เรื่องจริงนะ <coughs> ไปดูกิเลน ดูอาจารย์เบียร์ดูพี่เดียดูพี่หนุ่มผลกระแสแค่นี้ก็หมดวันละ <laughs> นะ จริงๆพี่โอสวัสดีจ้ะเพราะอะไร เพราะมันมีสายเข้ามาแล้วว่ากิเลนนะครับแล้วก็ตัวของสิงห์อ่ะ ไม่ได้ถูกส่งจากเมืองจีน นะครับสินแสท่านนี้สั่งทำที่สระบุรีนะ <laughs> ชิบหายแล้วงานนี้นะครับ อย่าเพิ่งหนีนะ นะชอบโอ้อวดชอบอวดรวย บ้านที่เชียงใหม่แบบนั้นแบบนี้สวยงามเรียบร้อยนะครับ แม่น้องฟ้าหวัดดีจ้ะแม่น้องฟ้าจ๋า นะตอนเช้าหนาวมากที่บ้านหนาวมากจริงๆเย็นนี่ยังยืนเนี่ยนั่งกอดอกอยู่เนี่ย โคตรเย็นเลย แต่ชอบนะ เป็นคนชอบแบบความเย็นนะ จริงๆฉะนั้นคือทนายท่านนี้น่าจะมีพฤติกรรมซ้ำๆผมมั่นใจ นะครับซ้ำๆคืออะไร ซ้ำๆกับพฤติกรรมในการที่จะหลอก แล้วก็เบนเหยื่อ นะครับเพราะทุกครั้งเนี่ยคดียังไม่สิ้นสุดหรือจะไม่อะไรจะไม่มีการติดต่อได้เลยแต่พอรู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกแฉติดต่ออย่างไวโอ้เข้าใจป่ะเห็นพี่หนุ่มว่าติดการพนันด้วยเขาไม่ได้ติดการพนันค่ะพี่แสงดาว เขาเคยเปิดโต๊ะบอลเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ไม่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 ได้ไม่ไม่ได้ติดการพนันนะครับเปิดโต๊ะเลยค่ะเปิดโต๊ะเลยสวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนอยู่นนทบุรีผมอยู่ฝั่งตรงข้าม บ้านของ สินแสครับบ้านใหม่สินแสนะครับเนี่ยฝั่งตรงข้ามผมเนี่ยครับ ทักทายครับพี่นะบ้านใหม่สินแสเห็นไหม เข้าไปอยู่กันเป็นแก๊งเลยนะครับโอ้โหสบายเลยเนาะ นะ นะ ป๋าเบียร์ บอสพอโอ้โหสบายแล้วมึงคราวนี้จะนอนจะอะไรก็สามารถรู้จุดได้ละว่าอันนี้เป็นท้องมังกรโอ้ยอันนี้นี่คืออ่าเป็นประตูไฟอะไรอย่างเงี้ยสบายแล้ว แล้วถึงเวลาก็สามารถที่จะปรึกษาเรื่องคดีได้เพราะว่าเดี๋ยวทนายก็จะเข้าไปอยู่ด้วยอุ้ย แม่เจ้าเนาะ สนุกสนานกันละเมืองงานนี้ ออกมาที่ตั้งแก๊งกันได้เลยนะ เขาดึงเชิงให้คู่ต่อสู้เปิด ไฟให้หมดก่อน นะฮะครูป๊อกบอกคอมแพคแห่งใหม่คอมเพกเหรอคอมเพกใช่ไหม สวัสดีครับพี่เม้งสินแสป่านนี้หนีไปแล้วหนีไม่ได้พี่เม้ง ตำรวจเขาส่องอยู่ตลอดเวลาครับ แต่คนพวกนี้มันจะฉลาด เดี๋ยวมันจะชิงเข้ามามอบตัวก่อนพี่เม้งเชื่อผมนะมันจะชิงเข้ามามอบตัวก่อน มันกะว่ามันชิงมามอบตัวแล้วมันจะได้ประกันตัวไง <laughs> ไม่รอด กูบอกเลยฝากขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพครบองค์ประชุมเดี๋ยวนี้คนรวยเขาอยู่รวมกันเหรอครับใช่ คนรวยไม่มีคอนโดริมน้ำ <laughs> พี่อุไรวานสวัสดีจ้ะเจ๊จ๋าบ้านหลังใหญ่มากหนูหลายห้อง มีสนามกีฬานะพี่นิวสวัสดีจ้ะ ดาราผิดไหมก็ ถามว่าผิดไหมก็ต้องดูที่สำนวนครับนะดูที่สำนวนพี่โมนาสวัสดีค่ะพี่มาลีสวัสดีพี่แหวนปอสวัสดีไปออกช่องสามด้วยรายการคนดังนะ คือตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าวันนี้น่าจะเป็น อี พี สามสำหรับไอซินแสคนนี้นะครับ คุณเชื่อเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ เชื่อเรื่องอะไรจ๊ะพี่ เชื่อเรื่องอะไรจ๊ะพี่พี่พี่นาจ๋า นะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนูดีทนวยออกมาแถไหม คะเรื่องรถตกข่าวจะเหลือเหรอพี่ <laughs> เขาก็ต้องออกมาอย่างนั้นอยู่แล้วนะคุณเดีย ยายหนิง แจ้งความ เท็จคดีแฟนบิ๊กโจ๊ก พี่หนูดีบอก ผมไม่เชื่อผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ออกวันแรกละ พี่หนูดี เดียไม่เชื่อผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่วันแรก ไม่มีใครปัญญาอ่อนนะครับเอาทองหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับเงินหกแสนสดๆไว้ที่อื่นอยู่ไกลตัว ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือผมไม่มีความเชื่อกับคนที่แม่งมีคดีฉ้อโกงเป็นตับขนาดนี้ อย่าบอกอย่าบอกว่าหกแสนเลยหกพันนั่นต้องอยู่ในกระเป๋ากูเลยกูไม่ยอมออกจากตัวกูหรอก นะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมว่าคนชื่อหนิงอ่ะ เป็นไบโพล่า มีอาการนะ อาการภาษากายมันอ่ะมันออก สินแส มันตั้งใจโกงครับเพราะเสียบอลเยอะบุคคลนี้เป็น คนอันตรายพี่เม้งบอก นะพี่พิติว่าใช่เดียนะ ผมไม่เชื่อผู้หญิงคนนี้เลยนะครับฝากเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์ให้ด้วยนะครับสรุปยายหนิงไม่โอเคอ๋อไม่โอเคอยู่แล้วจ้ะ โดนจับข้อหาแจ้งความเท็จไหมโดนอยู่แล้วครับนะยังไงทางภรรยาของนายตำรวจใหญ่เขาเอาคืนอยู่แล้วล่ะนะเขาเสียหายนะจะบอกให้แต่เรื่องที่เขาจะเป็น อ่า เป็นชู้เป็นอะไรกันเนี่ยที่ผมไม่รู้นะเพราะยังไม่ได้ข้อมูลนะ นะแม่น็อตออกมาจะฟ้องพี่หนุ่มละเมิดศาลมึงละเมิดกี่ครั้งแล้วจะมาฟ้องเขาอะ ละเมิดมากี่ครั้งแล้วคะคุณนาย จริงๆแล้วเนี่ย น้องรู้มาก่อนสองสามวันแล้วค่ะ ได้มีการไปที่บ้านเขียวของคุณต้อเพื่อจะบอกคุณต้อว่าน้องเห็นคุณต้อเนี่ยอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆแล้วก็โดนทำร้าย อีเหี้ย เหมือนหวยออกสามสองแล้วเพิ่งมาบอกว่าน้องบอกอะ นี่น้องบอกมาสองสามวันแล้วคนในเอ่อนิลมิตถูกกันหมดเลยน้องบอกสามสอง ไม่เขินเหรอถามจริง ไม่เขินเหรอ กูยังเขินแทนเลยจริงๆ โคตรเขินเลยอ่ะ คือแบบ กล้า กล้า กล้ามาก ไม่รู้เอาความมั่นใจเหี้ยอะไรมาโคตรงงเลย งงกับชีวิตนะสังคมนี้ นะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ จริงๆผมงงมากเลย มามาบอกว่าน้องบอกมาสามวันแล้วตอนที่โดนตบไปแล้วนี่นะเพื่อ เพื่ออะไรคะ เพื่ออะไร นะ กูยังไม่พูดกับอมรินทร์เลยนะอมรินทร์ก็ไปสัมภาษณ์ทำไมก็ไม่รู้ไร้สาระ จ้าคุณแม่น้องเขาบอกว่าน้องน่ะส่งข้อความไปเตือนแล้วสามวันนะ ว่าน้องยังเล่นเกมอยู่เลย นะ ท่านรวยยังโดนขนาดนี้ถ้าอีแม้ออกมาคนเดียวจะโดนขนาดไหนอู้เขาไม่ทำผู้หญิงหรอกนะน่าจะไม่ทำหรอกแต่คือแบบ ไม่เขินเหรอถามจริง มันดูอาจารย์เบียร์หรือเปล่าจริงๆไม่เขินเหรอเป็นเราเราเขินนะ หวยออกไปแล้วแล้วบอกว่าเนี่ยน้องให้อย่างเงี้ยน้องไม่ใช่นะ นะจริงๆงั้นน้องช่วยบอกหน่อยว่าคราวหน้าเนี้ยถ้าไม่ใช่ตบมันจะเป็นอะไรต่อช่วยบอกทีอยากรู้ ป๋าพี่ละพงศ์สวัสดีจ้า จริงๆอยากรู้นะเขาไม่เข้าใจเหมือนกัน เพื่ออะไร ไม่ได้อะไรกับสังคมเลยแหมมีการจะฟ้องคุณหนุ่มกรรชัยทำสัญญากันเรียบร้อยแล้วว่าคุณหนุ่มกรรชัยจะไม่พูดจะไม่อะไรมึงละเมิดมากี่ครั้งแล้ว เดี๋ยวกูจะถามพมสุราษฎร์ด้วย หลับเป็นอยู่เหรอ ละเมิดตั้งแต่วันแรกก็ด้วย ศาลมีคำสั่งเสร็จปุ๊บตอนบ่ายมึงแม่งลงภาพเลย ปัดโถ เลอะเทอะ อาจารย์เบี้ยวสามสองสองสามไงนี่เขาจะเอาบ้างไงน้องบอกว่าคุณต้อ คุณต้อยืนอยู่คนเต็มไปหมดแล้วคุณต้อก็โดนทำลาย <laughs> อยากไงอยากอยากอยากจะแบบวิเศษขึ้นมาทันทีอ่ะ เนี่ยบ้านที่เขาเป็นแบบเนี้ย นะ อยากจะพูดจาอะไรก็จะจะให้ลูกเขาวิเศษอย่างเดียว นะ อาจารย์เบียร์เขาก็พูดไปงั้นแหละสามสองสี่ห้าอะไรของเขาแหละ หวยมันออกไงถามว่าอาจารย์แกอยากจะพูดหรอแกก็ไม่อยากจะพูดหรอก อืม ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งให้น้องบอกน้องรู้เลยให้น้องไปเรียนก่อนไปเรียนแบบเป็นกิจจลักษณะเหมือนแบบเด็กทั่วไปก่อน จริงๆนะ แหม สวัสดีครับมิตรสารพัด อ๋ออยู่กรุงเทพแล้วเนาะนะคนอื่นเอาลูกไปเรียนเออให้น้องรู้ก่อนว่าน้องต้องเรียนที่ไหน เอาเอาว่าลูกเราอะถ้ามีความสามารถพิเศษเอาที่สำคัญก่อน นะ เอาที่มันสำคัญไม่ต้องไปแบบเห็นนู่นเห็นนี่เห็นก่อนว่าโรงเรียนที่จะไปเรียนเนี่ยเรียนที่ไหน เรียนอะไร วันนี้โหนกระแสเรื่องอะไรผมว่าเรื่องจะเป็น อี พี สามของไอ้สินแสนี่แหละ นะเพราะเขาต้องโอ้โหเจาะไอ้สินแสนี่เพราะโอ้โหมันสุดยอดเลยไอ้ออสเนี่ยไอ้ออส หมูหยอง ให้น้องไปเขาเขายังไม่รู้ว่าเขาป่วยไม่ป่วยนะมันอยู่ที่ผลของการ อ่า รักษาหรือผลของการอะไรที่ทางแพทย์ต้องไป ยื่นให้แก่ศาลนะคนชื่อหนิงตำรวจออกหมายเรียกแจ้งความเท็จนะโดน นะบิ๊กโจ๊กฟ้องนะอุ้ย นะก็มันเท็จตั้งนานแล้วเท็จตั้งแต่ไปออกแล้วน้องจะบอกสามตัวตรงไหมงวดนี้นะ สวัสดีค่ะสวยขึ้นทุกวันเลยขอบพระคุณมากค่ะพี่เปรมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กู กูขอคุยกับอีเจนี่ก่อนนะนะ นะสวยขึ้นทุกวันอย่างนี้เจกูเคลียร์ก่อน ผมเป็นผู้ชายผมไม่ใช่ คือผมไม่ได้มีการเหยียดเพศสภาพนู่นนี่นั่นผมไม่เหมือนในพระเหี้ยปากเหี้ยเมื่อวานนี้ที่ไปด่ากระเทยสามคนนั่นผมไม่ใช่ผมเป็นผู้ชายแต่พอดีว่าพี่เขาอะชอบให้ผมทาลิปสติกโอเคนะ พอเจพิมพ์มาว่าอุ้ยสวยทุกวันเลยกูรู้สึก กูใกล้แล้วเนี่ยกูใกล้แล้วนะกูใกล้แล้วกูใกล้ <laughs> แพรรี่ แพรรี่ มาตั้งแก๊งกันเถอะ <laughs> นะ แม่งเป็นพระส้นตีนอะไรเหี้ยไปด่าเขา เพศสภาพอ่ะมึงอยู่บนโลกไหนเนี่ย โลกปัจจุบันเนี่ยเขาไม่เหยียดเพศกันละ มีแต่กลุ่มพวกมึงอ่ะทั้งไอ้ทนวยทั้งพระเนี่ยเหยียดเพศทุกวันแล้วก็บอกว่าโดนทำร้ายก็ปากส้นตีนแบบเนี้ยก็น่าจะโดนนะกูจะบอกให้ รู้ทุกเรื่องไม่รู้เรื่องตัวเองที่ไหนครับเข้าเรียนก่อนเออต้องไปนั่นก่อนมาเรียนกับแฮร์รี่พอตเตอร์อาจารย์เบียร์บอกขายบ้านขายรถให้หมดแล้วจะรู้ว่าใครจะล่มจม <laughs> วันที่สิบสองผมจะไปหาอาจารย์เบียร์จะเอากระโถนไปให้ นะออดออดนะออดออด Good morning จ้าพี่กระเทียมจ๋า ให้มันพาลูกไปขึ้นศาลสิบสาม <laughs> โอ้กูเห็นแล้วว่าปวดหัวเกลียดจังไอ้พวกต้องจะฟ้องเนี่ยนะ ขยันฟ้องกันจริงเลยทำเสมือนเลย นะพี่เดียเขาต้องปากแดง นะไม่พอพี่เขาพิมพ์มาแบบนี้กูเริ่มรู้สึกว่า ชิปหายแล้วกูมีกิริยามารยาท เบี่ยงเบนไปทางนี้ใช่ไหมกูจะได้รู้ตัวตนตัวเองนะ เพราะรู้สึกมาหลายครั้งแล้วว่าทำไมกูไม่มีแฟนสักที จริงๆนะเนี่ยตั้งแต่เลิกกับแม่ของลูกก็เอ๊ะทำไมกูมีแฟนไม่ได้ทำไมกูหาแฟนไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งคิดว่าคือจริงๆแล้วเนี่ย เรามีอาการหรือเปล่า <laughs> น้องบอกให้แม่หลับตาจะเห็นอนาคตให้อนาคตมืดแต่เด็ก ที่ร้าน พี่มาร้านอาหารเพื่อนหนูเดินหยิบของเดินใส่หัวเลยก็ไม่รู้เพราะ ไม่ได้ไปหาหมอคืออะไรวะ นะใกล้จะใกล้ๆไม่แน่เนอะไม่แน่ใจตัวเองนะใช่ไหมจริตได้อยู่นะ ใกล้คน ใกล้คนพบตัวเอง <laughs> ถ้าไม่เคลียร์เข้าใจผิดไปแล้วต้องเคลียร์จ้ะต้องเคลียร์ ต้องพาทนวยไปสุขุมวิทสิบเอ็ดนะไปโดนเขาตบมาเลย <laughs> เขาตบปากเอาเลยทั้งไอ้พงไอ้พระ นะแม่งตอนนี้มึงจำวัดอยู่ที่ไหนกูอยากรู้จังเลย มีวัดไหนให้มันจำวัดบ้างอยากรู้นะ แม่งตลกตั้งแต่มึงขับรถบิณฑบาตแล้วไอ้เหี้ยพี่นันทพัฒน์หวัดดีค่ะ ปากทนวยก็นะเพศสภาเออผมไม่เข้าใจนะผมโคตรเกลียดเลยนะมันคืออะไรคะที่พี่ด่าให้น้องไปเรียนก่อนขอโทษครับไม่ไม่หมายถึงว่าน้องเนี่ย เขาบอกกับอ่าเขาฝากบอกแม่มาว่าเขาอะเตือนอ่าทนายธรรมราชมาสามวันแล้วเกี่ยวว่าจะมีคนเยอะๆแล้วจะโดนทำร้ายเราก็เลยบอกว่าน้องอย่าเพิ่งไปดูอะไรเลยดูก่อนว่าเราจะต้องไปเรียนที่ไหนให้เหมือนเด็กปกติ ฟ้องเหมือนตัวเองจะชนะนะให้เขาเสียเวลาไง เอาวิชาชีพตัวเองมาแกล้งคนอื่นเฮีย น่าจะจับพระปีนเสาธนวยนกแสกนะดวงสาคูมาอยู่ด้วยกันโอ้โหบันเทิงเลยพี่สา นะ เป็นใช่ไหมสรุปอะไร เป็นอะไรอีเจ๊ เขาสาบเรา <laughs> เขาต้องสาบกูทำไมวะพี่เดียใกล้แล้วล่ะบางทีก็อาจจะเหมือนคนพบตัวเอง เออไปเรื่องข่าวเขานึกว่าพี่เดียเป็นแต๋ว <laughs> เราก็คิดตั้งนานไม่ใช่โอ้ย <laughs> มองอยู่ นะเขาคงเห็นรูปทองของพี่ <laughs> นะ เอฟ ซี เข้าใจผิดนะเนี่ยก็ต้องคุยกันไงเราควรต้องคุยกันก่อนนะ นะอย่ามาสับสนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศไม่ได้นะสารภาพถ้าหนูรู้จักพี่เดียครั้งแรกหนูก็คิดพี่เป็น โอ้ยตายเนอะสินแสโบนี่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 สินแสโบสินแสโบ <laughs> เป็นสินแสจริงหรือเปล่าเนี่ยเอาจริงนะ ให้น้องดูแม่ บ้างค่ะกรรมของนะต้องรักษานะน้องต้องดูอนาคตตัวเองด้วยนะพี่เดียใช่ใช่ไหมไม่ใช่สินแสโบใช่ไหม ใช่สินแสป่ะน้องโบเป็นสินแสจริงป่ะ สรุปเป็นผู้ชายเอ้าเป็นผู้ชายสิ ชิบหายกูต้องสรุปอีกเหรอเนี่ย จะสรุปทำไม ก็เป็นก็เป็น ชิบหาย กูต้องเคลียร์ตัวเองก่อนนะเนี่ยไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไฟลามทุ่ง สินแสโบเป็นสินแสจริงป่ะ พี่ลาลาสวัสดีครับ อีเจโบกูถามสามรอบแล้วเนี่ย เจโบมึงจะตอบกูสักนิดนึงไม่ได้ได้ไง นะแถลงข่าวเลยพี่นะอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเป็นชื่อยูทเขาใช่ไหม เป็นชื่อยูทเขาใช่ไหม คิดมาตั้งนานว่าใช่อะไรคิดมาตั้งนานเพื่อพี่เป็นได้ทุกอย่างยกเว้นเป็นตัวเองเอออีพี่กายพี่อาร์มไทยนิวมันก็บอกว่าผมมาเป็นได้ทุกอย่าง เป็นเหมือนทุกคนแต่เป็นอย่างเดียวคือไม่เป็นตัวเอง บอกแล้ว เอฟ ซี เข้าใจผิดพี่มาดามลงสวัสดีค่ะปากแดงสวยมาก นะเนี่ยในเจ๊โบมันก็จะไม่มันก็จะไม่บอกมันเป็นสินแสไม่เป็นสินแสนะ นะอ๋อโทษคนตื่นทำอีกเออเนี่ย อะไรวะรับ อะไรวะ คืออะไรวะสินแสโบพิมพ์ว่าอะไรวะ รับ อะไรเนี่ย <laughs> แม่โบสวัสดีค่ะ โบเธอเขียนให้มันชัดๆเนี่ยโบน้องเป็นกิ๊กน้องตี ผม น้องเป็นกิ๊กน้องตี รับดู อะไรวะ อะไรวะ พี่สมัยใหม่สวัสดีครับ อ่านไม่ออกอ่ะหอหีบรอเรือมอม้าอ่านว่าอะไรวะ <laughs> รับดูเลย พี่เดีย อ่านไม่ออกจริงไม่ได้ไม่ได้โกหก <laughs> กูกูจะแปลไทยเป็นไทยก็ลำบากเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆ คือดูเหมือนโง่ไปเลยกูตอนเนี้ยกูรู้สึกเหมือนกูอ่านภาษาไทยอ๋อรับดูกรรม งั้นฝากไปดูไอ้ออสนะดูไอ้พระชั่วดูทนวยหน่อยได้ไหม อย่านะน้องโบพี่จะฟ้องน้องตี น้องตีชิบหายน้องตีเป็นใครอีกอะ น้องตีเป็นใครวะพี่วิสิตปากแดงคือ signature โทษคนตื่นทำไม่มีงานเพราะอาจารย์มันติดการพนันไม่โทษตัวเองมันก็พูดไปเรื่อยแหละ คนแม่งพูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย ถ้าวันนี้คนตื่นทำอ่ะนะ เออาจารย์เบียร์เนี่ยมาพูดแบบเนี้ยทำให้สังคมมันตาสว่างขึ้นแล้วมีพวกชั่วๆที่ทำอะไรชั่วๆแม่ง รู้สึกว่าตัวเองแบบไร้ประโยชน์หรือขัดผลประโยชน์กูว่า เป็นเรื่องที่ดีอ่ะจริงๆ นะ นะเปิดบริษัทมามันไม่เคยได้กำไรเลยเนี่ยเละกูบอกได้เลยเละ มันฉลาดนะ มันให้โอนเงินก่อน นะเข้าตัวเองแล้วมันเก็บเงินสดไอออสเนี่ยฉลาดนะไม่ได้โง่นะ เป็นคนฉลาดคนหนึ่งเลยนะบอกให้ แล้วทุกบ้านที่มันไปดูนะกูบอกเลย ไม่ต้องมีกิเลนต้องมีสิง นะแต่ตัวใหญ่ตัวเล็ก เท่านั้นแหละ นะฉลาดแกมโกง เตรียม หนีแน่นอนเขาเขาเขาบล็อกไว้แล้วครับนะ เออรับสามเด้งเรื่องพระเห็นไหม นะรับสามเด้งเลยนะ ส่วน พี่บุญเชิดอ่ะเดี๋ยวผมจะถามอ้อดูว่าติดต่อได้ไหมอยากจะคุยกับพี่บุญเชิดเหมือนกันนะว่า ด้วยพฤติกรรมของไอ้พระปีนเสาเนี่ยนะผมว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นะแล้วก็เป็นการแสดงออกถึงการอ่า คือเขาแสดงออกเรื่องเกี่ยวกับ ความขัดแย้งของศาสนาด้วยนะผมจะบอกให้ แล้วก็ไม่มีคือวันนี้เห็นว่าผมเข้าไปในช่องของพี่สารพัดสิบเจ็ดถ้าวันนี้ไม่มีการกลับไปที่วัดก็อาจจะโดนจับสึกได้เลยนะ นะ โบรักพี่ตีคนเดียวค่ะยืนยัน นี่มึงจะมาบอกรักอะไรกันตรงนี้เนี่ย <coughs> จะมาบอกรักอะไรกันตรงตรงไลฟ์กูเนี่ยแม่มีการบอกโบรักพี่ตีคนเดียวค่ะยืนยันเพื่อเพื่ออะไร มึงให้คนสี่ร้อยบางคนมามาเป็นพยานเหรอไอ้เจโบ บ้าบอกูคุยเรื่องข่าว งงมากใครเอาสิงมาตั้งหน้าบ้าน เขาเอาไว้ตั้งหน้าโรงเจคนจีน <laughs> นะ มันจะบอกหมดอะนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ถ้าสมมติสมมติไอออสมามาบ้านผมนะ คุณเดีย บ้านคุณเดียลมมันดีมีทั้งดินมีทั้งน้ำ นะ มีทั้งไฟที่เยอะมาก หลักฮวงจุ้ยคือ เป็นเป็นหลักของหยินหยางทางเดินของ อาจารย์เดียเนี่ยมาเป็นไม้ ธาตุไม้จะช่วยส่งเสริม ให้เงินทองไหลมาเทมา มีที่ล้างจานอันนี้ดีทำให้น้ำถ่ายเท แต่มันผิดนิดเดียวบ้านอาจารย์เดียเนี่ยมันเปรียบเสมือนคล้ายๆกับทางสามแพร่งมีเสาไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านน่าจะมีกิเลนอยู่สองอันนะกิเลนตั้งอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้นะ นะ ฉะนั้นคือ เอาว่าอาจารย์จัดการให้แล้วกันสองแสนไม่จะเป็นแบบนี้ คือทุกอย่างในบ้านมึงดีหมดนะดีหมดเลยแม่งพูดดีหมดเลย นะแต่มันจะมีจุดนึงอ่ะมันจะมีจุดมึง ถ้าเกิดมึงไม่ตั้งไอ้กิเลนหรือไม่ตั้งไอ้สิงเนี่ยนะเดี๋ยวบ้านมึงก็จะเจ็บป่วยนะป่วยมาแล้วจะไม่ป่วยได้ไงไอ้เหี้ยบ้านหลังนี้แม่งมีคนอายุเจ็ดสิบอยู่ มึงก็ต้องป่วยใช่มึง ทุกอย่างมันเป็นอนิจตาไอ้บ้า มึงอายุเจ็ดสิบมึงจะมายงเยงยงเยงกับกูได้เหรอมึงยงเยงไม่ได้หรอกไอ้บ้า บ้านมึงไอ้สินแสนี่มันก็เห็นว่ามีคนแก่ มีคนแก่ก็จะมีคนป่วย มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตายไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยไอ้หานี่มันพูดแบบว่าให้มันดูดีไง กูถามว่ามีสิงเนี่ย มึงเอามาคู่หนึ่งสองแสน พ่อแม่เราเจ็ดสิบกว่าเนี่ยจะไม่ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม เลอะเทอะ สุดท้ายอ่ะ มันก็เข้ามาในฐานะของมิจฉาชีพไง มึงอ่ะไม่ได้รวยขึ้นหรอกสินแสรวย นะสะใจเมื่อวานนักข่าวทิ้ง พระแถลงข่าวเดียวดายแถลงนานเกินฮามาก อุ้ยเขาไม่อยากนั่นหรอกเขาไม่อยากให้ค่าด้วย